ผึ้ง รังผึ้ง สดๆ ใหม่ๆ จะกินให้ดูเด้อ ในวิธีกินน้ำผึ้ง
ธรรมชาติครับ
หวานธรรมชาติ อ๋อ ทำกินให้ดู จะกินกระดูอันผึ้งนำเด้อ กินให้อีก ชิมให้ กินให้อีกคำหนึ่ง ดู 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 น้ำมันเยิ้มเลยอะ น้ำหวานมัน หวานเจี๊ยบ ยังมีผึ้งอยู่เลย ใครไม่ชอบ ฉันชอบชอบ ฉันยังชอบกินรังผึ้งเลยเด้ อันนี้ก็ฝากไปซื้อ รังนี้ไม่แพง 70 บาท อร่อย อร่อยมาก อร่อย